วันนี้จะมาสอนคนนี้ถ่าย YouTube นะ คนนี้ที่มาดูนะ ก็บอกเลยว่า กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเตือนเหี้ยอะไรนะ ซึ่งอย่างแรกเลย เองต้องมี CapCut เองก็ต้องตัดวิดีโอเข้าไอ้นี่ เข้าการตั้งค่า ตัดตรงตัดต่อ แล้วเองก็ต้องเพิ่มแสงของขอบ แต่เราไม่ค่อยทำหรอก มันก็ไม่ต้องทำก็ได้นะไอ้พวกนั้น เพราะว่ามันไม่ค่อยสำคัญ มันแค่ทำให้คลิปสวยขึ้น แต่ว่าอีกอย่างนึงที่สำคัญ เองต้องลงคลิปบ่อยๆ แบบลงทีนึงต้องลงหนึ่งคลิป ลง 1 วันต้องเป็น 20 คลิป นี่ จากปัจจุบัน เกมเตอร์ 1 เมษา ตั้งแต่ไหนเนี่ย ตั้งแต่ไหน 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 นี่คลิปสั้น คลิปปาปาทูฟ้า ปาทูฟ้า อันนี้แม่งถูกบล็อก อันนี้ทุกคนอาจจะไม่ได้ดู เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์
กูจะหาทอมเบคอน ถ้ากูเจอปุ๊บกูออกปั๊บ
นี่ อันนี้ที่คนไม่ได้ดู มันอาจจะหายจากโลกนี้ ต่อสู้นะ ปัจจุบันเรื่องเกตเบลกูไม่ได้เป็น <coughs> นี่เมื่อฉันเจอหมาม่วงนะ นี่สอนออบบี้
วิธีเล่นออบบี้ให้เก่งระดับโลก มีโอกาสนะ มีโอกาส แต่ว่าจะไปฝึกกับพี่คนนั้นก็ได้ เขาชื่ออะไรนะ กูลืมละ ที่ไปฝึกกับพี่เขา
สอนนี่แกนมาสเตอร์ อันนี้ซึ่งมันก็ว่าจะถ่ายอัปเดตนะ แต่ไม่ได้ถ่าย อันนี้ หุ้ย อันนี้ความลับ อันนี้ความลับ อันนี้ความลับ
ประกาศ ประกาศ
เสื้อเกย์ เสื้อเกย์คอลเลกชันใหม่ เสื้อใหม่แค่ 0 โรบัค <coughs>
ถ้าคุณพยายามจะ
ติดลิขสิทธิ์ ระวังไว้ก่อนเรียกไม่งั้นจะโดน yes เงิน YouTube จ้องจะเล่นคุณ ระวัง ระวังตูดของคุณไว้ให้ดี เดี๋ยว YouTube จะมาเล่นกับคุณ
ทุกคนโคตรอึ้งเลยเขาบอกว่าผมเพิ่งได้1,000 Robux
เพื่อน 1K ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะมึง มึงเพื่อน 1K ก็ไม่ได้เยอะอะไร เพื่อน 1K ก็ไม่ได้เยอะอะไร เพื่อน 1K มาเยอะตรงไหนถามจริง ทุกคนคิดว่าเพื่อน 1K มันเยอะไหมเยอะ ไม่ใช่ มันไม่เยอะเลยเว้ย มันไม่เยอะ มันไม่เยอะ เองตอบหน่อยได้บ่ฮัลโหล ฮัลโหล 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 มีงามเกียรติตอนนั้นมาก
ไอ้น้องรัก มึงอย่าเพิ่งข้ามนะ กูขอพูด
นี่ความรู้สึกผมเหมือนหมอแจ็คแล้ว ความรู้สึกเหมือนหมอแจ็ค ความทุกข์ทรมานที่ไม่มีคนกดไลค์ แล้วก็ไม่มีใครกด sub เพราะว่ากูตอนนี้กูไลค์แม่งไม่ได้อ๋อเพื่อนแม่งไม่ตอบแชทอีกฮัลโหลตอบแชทได้แล้วฮัลโหลฮัลโหลตื่นปะเนี่ย ตื่น ในปัจจุบันเรื่องมีอยู่ว่ารู้รู้ตอนตอนตอนอันนี้คนนึงก็ไม่ตอบแชทเนี่ยไอ้สัสตื่นได้แล้วไอ้สัตว์ตื่นเดี๋ยวนี้ ตื่น ตื่นฮิว ปิดคลิปนะไอ้สัส